ไปต่ออีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จังหวัดสกลนครค่ะ มีการอบรมวิทยากรครูขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนประชารัฐนะคะ ร่วมใจสร้างหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนให้มั่นคงปลอดจากยาเสพติดค่ะ
ครับที่หอประชุมกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 ค่ายศรีสกุลวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับนายอดิศักดิ์เทพอาจนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครก็เป็นประธานเปิดการฝึกอบรม โครงการประชารัฐร่วมใจสร้างหมู่บ้านชุมชนมั่นคง ปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืนจังหวัดสกลนครนะครับ
ทางด้านนายสำลิดพุทธศรีปลัดจังหวัดสกลนครก็บอกว่าด้วยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสกลนคร ได้ดำเนินการจัดฝึกอบรมโครงการประชารัฐร่วมใจ สร้างหมู่บ้านชุมชนมั่นคง ปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืนจังหวัดสกลนครขึ้น เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ยังชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนประชารัฐร่วมใจนะคะ สร้างหมู่บ้านชุมชนมั่นคง ปลอดภัยจากยาเสพติด ตั้งแต่ปี 2559 ไปจนถึงปี 2560 ให้กับครูวิทยากร ซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการประจำตำบลของอำเภอค่ะ
จากสกลนคร